วันนี้จะพูดเรื่องของหัวหน้าในอุดมคติอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ หัวหน้าในอุดมคติอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เราอยากจะพูดก็คือเรื่องของการที่ หัวหน้าเนี่ยนะครับทำให้ลูกน้องเนี่ยทำงานง่าย หัวหน้าที่ดีต้องทำให้ลูกน้องเนี่ยทำงานง่าย เช่นนะครับ ต้องเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ ต้องตัดสินใจอย่างถูกต้อง ตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสมและรวดเร็ว เห็นไหมฮะ ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นอันนี้จะทำให้ลูกน้องทำงานง่าย แล้วหัวหน้าที่สั่งงานลูกน้องอย่างถูกต้อง เห็นไหมจะทำให้ลูกน้องทำงานง่าย สั่งงานแล้วไม่ผิดไม่พลาด เพราะฉะนั้นวันนี้ เราอยากให้หัวหน้าทำงานให้ ทำงานอะไรก็ได้แล้วแต่ให้ลูกน้องเนี่ยสามารถทำงานได้ หัวหน้าในอุดมคติข้อนี้ที่อยากได้ก็คือ หัวหน้าต้องทำให้ลูกน้องเนี่ยทำงานง่าย ใน ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องทำให้ลูกน้องต้องทำงานง่าย ถ้าลูกน้องต้องทำงานต่อจากหัวหน้านะฮะหัวหน้าต้องรีบทำงานนั้นให้มันเสร็จ เพื่อให้ลูกน้องสามารถทำงานต่อได้ง่าย เพราะฉะนั้นตราบใดที่หัวหน้านะฮะทำงานอะไรก็แล้วแต่ให้ลูกน้องทำงานง่าย ลูกน้องจะ happy และมีความสุขมาก นะครับ หรือ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้ามีขวากหนามอะไร เช่น มัน มีเรื่องของงบประมาณเรื่องอะไรก็แล้วแต่หัวหน้ารีบไปเคลียร์ นะครับ ฝ่ายงานนั้นไม่ร่วมไม้ร่วมมือ ถ้าหัวหน้างานรีบไปเคลียร์จัดการให้ ก็จะทำให้ลูกน้องทำงานง่าย เพราะฉะนั้นหัวหน้าในฝันอุดมคติข้อหนึ่งเลยนะฮะที่อยากได้นะฮะ จากประสบการณ์ตัวเองเลยคือ หัวหน้าต้องทำให้ลูกน้องเนี่ยทำงานง่าย ไม่ว่าจะใช้วิธีอะไรก็แล้วแต่ โดยวิธีที่มันถูกต้อง หัวหน้าต้องทำให้ลูกน้องทำงานง่าย นะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก แต่เท่าที่เจอเนาะหัวหน้าบางคนก็ไม่ตัดสินใจ หัวหน้าบางคนก็สั่งงานผิด หัวหน้าบางคนก็เปลี่ยนแปลงบ่อย จนลูกน้องทำงานยากไปหมด นี่แหละ นะครับ หรือไม่เข้าใจงานลูกน้อง เราก็ได้สั่งสั่งสั่งให้ทำนู่นทำนี่ เพราะฉะนั้น ฝากหัวหน้าทุกคนเนาะไปฝึกตรงนี้เลย เป็นเรื่องจำเป็นมาก เคล็ดลับตัวนี้จำเป็นมาก ต้องทำให้ลูกน้องทำงานง่าย ไม่ว่าเราจะต้องทำอะไรก็แล้วแต่ต้องทำลูกน้องทำงานได้ ลูกน้องมีปัญหากับใครไปเคลียร์นี่นะฮะฝากด้วยนะครับ ลองกลับไปคิดดูไม่เข้าใจเขียนเข้ามาถามเนาะสวัสดีครับ